สวัสดีเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่วิดีโอใหม่จาก Healthy Jack วันนี้เราจะมาพูดถึงจุด G ที่น่าอับอายนี้กันเพื่อความเรียบง่ายในวิดีโอนี้ ฉันจะพูดถึงใครก็ตามที่มีองคชาตเป็นผู้ชาย ใครก็ตามที่มีอวัยวะเพศหญิงเป็นผู้หญิง ดังนั้นเมื่อคนท้องและลูกกำลังพัฒนาในช่วง แปด สัปดาห์แรก เราจึงไม่มีอวัยวะเพศและความหมายก็คือพวกมันพัฒนาจากเนื้อเยื่อของตัวอ่อนตัวเดียวกัน พวกมันมีโครงสร้างการทำงานและตำแหน่งที่คล้ายคลึงกันมาก ดังนั้นในผู้ชายและผู้หญิงหัวขององคชาตและจุด G จะพัฒนาจากเนื้อเยื่อเดียวกันและฝากระโปรงของช่องคลอดและหนังหุ้มปลายลึงขององคชาต จากนั้นเราดูที่ริมฝีปากของริมฝีปากหรือริมฝีปากด้านนอกและด้านในของช่องคลอดและถุงอัณฑะนั้นจริงๆแล้วคล้ายคลึงหรือคล้ายกับริมฝีปากด้านนอกของช่องคลอดและที่เรียกว่าริมฝีปากใหญ่ อีกครั้งที่ฉันพูดถึงหัวขององคชาตที่คล้ายคลึงกับอวัยวะเพศชายและเต็มไปด้วยปลายประสาทมากมายและการกระตุ้นจุด G ทั่วไปมากจะส่งผลให้ผู้หญิงถึงจุดสุดยอดเช่นเดียวกับผู้ชายต้องการการกระตุ้นอวัยวะเพศชายเพื่อให้ถึงจุดสุดยอดเช่นกัน มีวูดด้วยและจะเห็นว่าเรียกว่า prepuce ส่วน prepuce สามารถปิด G spot เลื่อนไปมาได้เหมือนหนังหุ้มปลายลึงขององคชาต จากนั้นเราดูที่ริมฝีปากของริมฝีปากหรือริมฝีปากด้านนอกและด้านในของช่องคลอดและถุงอัณฑะนั้นจริงๆแล้วคล้ายคลึงหรือคล้ายกับริมฝีปากด้านนอกของช่องคลอดและที่เรียกว่าริมฝีปากใหญ่ อีกครั้งที่ฉันพูดถึงหัวขององคชาตที่คล้ายคลึงกับอวัยวะเพศชายและเต็มไปด้วยปลายประสาทมากมายและการกระตุ้นจุด G ทั่วไปมากจะส่งผลให้ผู้หญิงถึงจุดสุดยอดเช่นเดียวกับผู้ชายต้องการการกระตุ้นอวัยวะเพศชายเพื่อให้ถึงจุดสุดยอดเช่นกัน มีวูดด้วยและจะเห็นว่าเรียกว่า prepuce ส่วน prepuce สามารถปิด G spot เลื่อนไปมาได้เหมือนหนังหุ้มปลายลึงขององคชาตในความเป็นจริงเมื่อคุณดูการศึกษาที่พวกเขาได้ทำการผ่าตัดผ่าทางกายวิภาคมันเหมือนกับเส้นประสาทและหลอดเลือดไปยังองคชาตที่คล้ายกับองคชาตนอกจากนี้ ช่องคลอดก็จะขยายใหญ่ขึ้นและเต็มไปด้วยเลือดในระหว่างการแข็งตัวของอวัยวะเพศและมีสองวิธีที่คล้ายกับสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างการแข็งตัวของอวัยวะเพศในผู้ชายเนื้อเยื่อลุกลามทั้งหมดนี้ครอบคลุมช่องเปิดของท่อปัสสาวะและช่องเปิดของช่องคลอดและออกไปด้านข้างเพื่อให้อยู่ใต้ริมฝีปากด้านในของช่องคลอดหรือริมฝีปากบางส่วน ดังนั้นบางคนอาจพบว่าบริเวณเหล่านั้นมีความอ่อนไหวมากเช่นด้านล่างจุด G คุณสามารถเห็นช่องเปิดของท่อปัสสาวะช่องเปิดของท่อปัสสาวะคือส่วนท้ายของท่อปัสสาวะของคุณ หรือกระเพาะปัสสาวะของคุณสร้างปัสสาวะและปัสสาวะออกจากท่อปัสสาวะที่อยู่ด้านล่างที่คุณเห็นในระหว่างการกระตุ้นองคชาตจะกว้างและยาวขึ้นจริงๆถึงสามนิ้วเมื่อบุคคลถูกกระตุ้น และสุดท้ายด้านล่างทั้งหมดที่คุณเห็นการเปิดจุด G ในผู้หญิงผู้หญิงหลายคนต้องการการกระตุ้นคลิตอรัลเพื่อถึงจุดสุดยอดแต่หลายคนพูดถึงสิ่งนี้ที่เรียกว่าจุด G แล้วจุด G คืออะไรที่จริงแล้วมันถูกระบุในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ โดยเอิร์นสต์ กราเฟนแบกว่ามันอยู่ที่ด้านบนของช่องคลอดหรือสิ่งที่เราเรียกว่าผนังด้านหน้าของช่องคลอดมันอยู่ในช่องคลอดประมาณสองนิ้ว หลายคนอธิบายสิ่งนี้ตามที่คุณรู้สึกหรือพบบริเวณนี้โดยวางนิ้วเข้าไปในช่องคลอดโดยใช้การเคลื่อนไหวไปข้างหน้าและข้างหลังดังนั้นผู้หญิงบางคนอาจพบว่าการนวดบริเวณนี้น่าพึงพอใจเช่นกันอย่างไรก็ตามนี่คือจุด เกรลศักดิ์สิทธิ์สำหรับผู้หญิงบางคนที่พวกเขาสามารถถึงจุดสุดยอดด้วยการสอดใส่ช่องคลอดแต่สำหรับผู้หญิงส่วนใหญ่จำเป็นต้องมีการกระตุ้นทางปากอย่างชัดเจนเพื่อให้ถึงจุดสุดยอดได้เพราะ อย่างที่ฉันได้อธิบายไว้ในวิดีโอทั้งหมดนี้ช่องคลอดก็มีความไวเหมือนกันโครงสร้างเนื้อเยื่อเดียวกันกับองคชาตของผู้ชาย ดังนั้นผู้หญิงจึงจำเป็นต้องได้รับการกระตุ้นจากอวัยวะเพศหญิงบ่อยมากเพื่อที่จะถึงจุดสุดยอดฉันหวังว่าพวกคุณจะสนุกกับการแนะนำกายวิภาคศาสตร์ของผู้หญิงนี้หากคุณคิดว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์โปรดแชร์วิดีโอนี้ กดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องของฉันสำหรับวิดีโอใหม่ขอบคุณมาก